พูดดีๆพูดดีๆพูดดีๆอ่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
อ่า
สัมพุทธัสสะ
กา
สวากขาโตภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆานามามิ
กา อ่ะสัพเพสัตตาทีนี้สัพเพสัตตาอ่ะลองเดาไปยืน
สาวเตสัตตา
อ่า
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์แก่แก่จะตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเลยจะได้มีเจนแก่กันและกันเลย
อืม อืม
สุขีอาจนั่งพฤหัสลังต้น
อืม
ลงเป็นสุขเป็นสุขเอิญจะได้มีแก่แก่กันและกันเลย สุขีอานังพฤหัสลังต้น
จงมีความสุขกายสุขใจ
ใจสุขใจเลย
รักษาตน
ถ้าตนให้พ้นจากทุกข์ใจ
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ
และทั้งหมดทั้งสิ้นเลย สาธุ
สา